มาตรการปรับราคาสินค้าก่อนข้ามพรมแดน Carbon Border Adjustment Mechanism หรือ CBAM เป็นมาตรการของสหภาพยุโรปในการเก็บราคาคาร์บอนในสินค้านำเข้าที่มีการผลิตก๊าซเรือนกระจกเป็นจำนวนมากในกระบวนการผลิต มาตรการ CBAM มีสินค้าเป้าหมาย 6 ชนิด เหล็กและเหล็กกล้า อลูมิเนียม ซีเมนต์ ปุ๋ย ไฮโดรเจน ไฟฟ้า CBAM สามารถแบ่งช่วงเวลาออกได้เป็น 2 ช่วงด้วยกัน ได้แก่ ช่วงเปลี่ยนผ่าน Transitional Period จะยังไม่มีการเก็บราคาคาร์บอนของสินค้าเป้าหมาย เมื่อนำเข้าไปยังสหภาพยุโรป 2. ช่วงบังคับใช้ หรือ Definitive Period จะเป็นช่วงที่เริ่มเก็บราคาคาร์บอนสินค้าเป้าหมาย เมื่อนำเข้าไปยังสหภาพยุโรป ในมาตรการ CBAM ได้แบ่งเอกชนที่เกี่ยวข้องออกเป็น 2 ประเภทหลัก ได้แก่ ผู้นำเข้าและผู้ผลิตสินค้า ผู้นำเข้าเป็นผู้นำเข้าสินค้าเข้าไปยังสหภาพยุโรป สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ ผู้นำเข้าเป็นนิติบุคคล ที่มีการจัดตั้งบริษัทในสหภาพยุโรป โดยนำเข้าสินค้าในชื่อและในนามของตนเอง บุคคลที่ได้รับอนุญาต และตัวแทนศุลกากร เป็นผู้นำเข้าสินค้าในนามของผู้อื่น โดยเป็นบริษัทที่จัดตั้งในสหภาพยุโรป หลังจากช่วงบังคับใช้แล้ว ผู้ที่จะนำเข้าสินค้าเป้าหมาย CBAM ได้ จะต้องเป็นผู้ได้รับการรับรองเป็น CBAM Declarant เท่านั้น โดยต้องมีสัญชาติในสหภาพยุโรป ผู้ผลิตหรือ Installation Operator เป็นผู้ผลิตสินค้า CBAM ที่ตั้งอยู่นอกสหภาพยุโรป ผู้ผลิตสินค้าจำเป็นต้องติดตามมลภาวะจากการผลิตใน 2 ระดับด้วยกัน นั่นคือ ระดับขอบเขตโรงงาน Installation Boundary เป็นการวัดมลภาวะที่เกิดขึ้นจากการผลิตที่เกี่ยวข้องจากทั้งโรงงาน ระดับกระบวนการผลิต หรือ Production Process โดยเป็นการแยกมลภาวะที่เกิดขึ้นในแต่ละกระบวนการผลิตที่มีการแปรรูปสินค้าจากหนึ่งไปเป็นสินค้าหนึ่งที่ทำให้เกิดมลภาวะขึ้น ในหนึ่งโรงงานอาจมีกระบวนการผลิตเดียว หรือหลายกระบวนการผลิตก็ได้ มลภาวะที่เกิดจากการผลิตสินค้านั้น จะต้องถูกเฉลี่ยกระจายลงไปยังสินค้า เรียกว่า embedded emission มลภาวะที่ต้องนำมาคิด embedded emission นั้น ต้องเอามาจาก 3 แหล่งด้วยกัน คือ มลภาวะทางตรงจากกระบวนการผลิตสินค้า มลภาวะทางอ้อมจากการผลิตไฟฟ้า ทั้งไฟฟ้าที่ได้จากการซื้อมาจากภายนอก และไฟฟ้าที่ผลิตเองภายในโรงงาน มลภาวะจากวัตถุดิบตั้งต้น ตามวัตถุดิบที่มีการกำหนดไว้ ซึ่งมี embedded emission มาก่อนแล้ว ทำให้ต้องนำมาคิดด้วย ผู้ผลิตจะต้องทำรายงานแสดง embedded emission ที่เกิดขึ้นจากการผลิตนั้นเป็นรายปี จะเป็นปีปฏิทิน หรืออาจใช้ปีงบประมาณก็ได้ ผู้นำเข้าจะรวบรวมรายงานจากผู้ผลิตทุกเจ้าที่ได้มีการนำเข้าในรอบรายงานนั้น และทำรายงานที่แสดงปริมาณสินค้าที่นำเข้าและ Embedded Emission ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยในช่วงเปลี่ยนผ่าน ผู้นำเข้าจะส่งรายงาน CBAM Report ไปยัง CBAM Transitional Registry เป็นรายไตรมาส โดยยังไม่ต้องจ่ายราคาคาร์บอน ในช่วงบังคับใช้ ผู้นำเข้าจะต้องส่งรายงาน CBAM Declaration ให้กับ CBAM Registry เป็นรายปี และจะต้องส่งมอบ CBAM Certificate ที่แสดงราคาคาร์บอนที่จ่ายไปตอนนำเข้าสินค้า เท่ากับ Embedded Emission ที่รายงาน ในปัจจุบัน CBAM ยังเป็นมาตรการเฉพาะของสหภาพยุโรป อย่างไรก็ดี ประเทศอื่นก็เริ่มมีแนวทางนำมาใช้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และแคนาดา การนำมาตรการเหล่านี้มาใช้นั้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกอบการไทยที่เกี่ยวข้อง ทั้งการเพิ่มต้นทุนส่งออกจากการที่ต้องจ่ายราคาคาร์บอน ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการพัฒนาระบบ หรือติดตามการผลิตคาร์บอนที่เกิดในกระบวนการผลิต และการลดลงของความสามารถในการแข่งขันในระยะสั้น ในทางตรงกันข้าม หากผู้ประกอบการไทยสามารถปรับตัวไปสู่เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างรวดเร็ว ก็สามารถใช้จุดนี้เป็นจุดขายของสินค้า และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้ ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ marketintelligence.sme.go.th.